สวัสดีครับพี่น้อง ชาว YouTube นะครับเจอกันอีกเหมือนเคยเหมือนเดิม นะครับ วันนี้ผมก็ได้หลวงพ่อโตอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่องค์นี้จะใหญ่หน่อยนะจะใหญ่ เนื้อเนื้อสวย เหมือนเนื้อเคลือบนะเหมือนแผ่นกระเบื้องนะดูดู อันนี้ผมเก็บสะสมนานแล้วนะ สามสิบสี่สิบปีแล้ว นะ ได้มาก็นำไปอัดกรอบไว้แบบนี้เลยนะครับ วันแรกที่ได้มาก็ไปอัด อัดไว้นะ แต่ก็ไม่ทราบที่มาเหมือนเดิมครับไม่ทราบที่มา ผมได้มาใครให้มาผมเก็บหมด นะ แล้วก็เลย นำมา ถ่าย แบ่งปัน ให้กับพี่น้องชาว YouTube ที่ มีความรัก ในองค์องค์พระต่างๆองค์หลวงปู่โต นะ ส่วนด้านหลังนี่ผมจะนำไป ใส่รูปอันนี้ใส่รูปแม่แม่แม่ผมใส่รูปแม่ผมไว้ เพื่อจะได้คล้องคอ นะผมจะนำไปคล้องคอ นะครับ ด้านหลังนะ ส่วนด้านหน้านี่ก็จะเป็นรูป หลวงพ่อโตนะครับ ทักทายกันได้นะครับพี่น้อง ถือว่าเรา เข้ามา ผลัดกันรุกผลัดกันชมนะ ตรงไหน ที่ไม่รู้ก็ทักทายกันแนะนำกันได้ครับ นะเพื่อความรู้ไปด้วยกันนะครับพี่น้อง ก็ดูแล้วก็ช่วยกัน กดติดตาม ให้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะพี่น้อง นะ เนี่ยครับ สวัสดีครับ